สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับนิวแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดเทอมแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีพัสดุนะคะมาแกะกันนะคะจาก Open Durian นะคะ มาเป็นนี่เลยค่ะ นี่นะคะเป็นหนังสือ Four Skill New Normal นะคะ เป็นหนังสือเอ่อฟังพูดอ่านเขียนนะคะ แบบสี่ skill นะคะอ่ะมาดูกันข้างใน โอ้ยห่อมาแน่นหนามากเลยนะคะ อุ๊ยหอม นี่เขาซีลมาอย่างดีเลยนะคะ นี่มันมีของข้างในให้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ เป็นสมุด อุ้ยอันนี้เป็นเป็นสมุด checklist นะคะ แล้วก็เป็นสมุดโน้ตนะคะนี่จะเป็นการ์ดสำหรับเอ่อเข้าคอร์สเรียนนะคะ เราต้องไปเข้าที่เว็บไซต์เนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูว่ามันเข้ายังไงนะคะ นะคะ ต่อมาเป็นหนังสือค่ะ นี่ Four Skill New Normal นะคะ นี่สี่ทักษะ แล้วข้างในนะคะ ก็ยังจะมีของให้อีกนะคะ ก็นี่เป็นพวกเอ่อแผนที่นะคะ อะไรสักอย่าง ขอไปอ่านก่อนนะคะ แล้วก็มีเป็นอุ้ยแผนที่นะคะ นี่เป็น map ว่าเราเรียนถึงไหนอะไรยังไงนะคะโอ้ยน่ารักมากกิ๊กไก่
มาดูด้านในของหนังสือกัน ก็จะประกอบด้วย สี่ part ย่อยๆ คือ listening การฟัง reading การอ่าน writing การเขียน และ speaking การพูด ใน part แรกก็จะเป็น part ของ listening คือการฟัง โดยจะมีบทสนทนาเป็นคลิปวิดีโอให้เราฟัง และเติมคำที่หายไปลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยท้ายคลิปจะมีเฉลยให้ นอกจากนี้หนังสือยังให้ vocabulary focus ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่มาจาก part listening เมื่อครู่ และยังมี vocabulary check check ให้เราทำเพื่อเป็นการทบทวนคำศัพท์ นอกจากนี้ตัวหนังสือยังมีส่วนเสริมในส่วนของ grammar มาให้เราอีกด้วย และยังมีคลิปวิดีโอประกอบการเรียนการสอนมาให้เราด้วย part ต่อมาคือ part reading จะเกี่ยวกับการอ่านบทความ และในหนังสือยังมีคำศัพท์มาให้อีกด้วย อีกทั้งยังมีแบบฝึกหัดให้เราทบทวน recheck หลังจากที่เราอ่านบทความ Part writing เป็นการเขียนโดยหนังสือให้ภาพมาและให้เราเขียนประโยคจากภาพ Part speaking เป็นการพูด โดยในหนังสือจะมีบทสนทนามาให้ โดยให้เราอ่านออกเสียงตาม โดยจะมีคลิปเสียงตัวอย่างมาให้เราพูด และเราสามารถอัดเสียงเพื่อให้เว็บไซต์ตรวจสอบคำตอบเราได้
I have to study for my exam next week.
หลังจากที่เราเรียนไปครบ สี่ ทักษะแล้ว ท้ายบทก็จะมีสรุปมาให้เป็น grammar และ vocab และยังมีแบบฝึกหัดท้ายบทให้เราทำ โดยเราสามารถสแกนเข้าไปทำในเว็บไซต์ได้ เมื่อเราทำครบบทแล้วเราสามารถกดเข้าไปดูแดชบอร์ดได้ เพื่อดูผลของสี่ทักษะที่เราได้
จบไปแล้วนะคะสำหรับการพรีวิวหนังสือ Four Skills New Normal นะคะ ก็เป็นไงกันบ้างคะ ก็เลิศเลยใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถตามหาได้ที่ TikTok Shop นะคะ หรือว่าเอ่อพวก Facebook ก็ได้ค่ะ ของเพจ Open Durian นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ